แม่ยาย เรื่องสั้นเรื่องเล่า เรื่อง คิดถึงแม่ยาย อะไรทำให้ผมต้องมีอาการอย่างนี้ อาการที่คิดถึงแม่ยาย จริงๆแล้วต้องเรียกว่าอดีตแม่ยายถึงจะถูก เรื่องมันเป็นแบบนี้ หลังจากเลิกกับภรรยาแล้ว ผมก็ขาดการติดต่อกับทางบ้านภรรยาเลยสองปีกว่า กับแม่ยายก็ไม่ได้เจอแกเลย เพราะผมรู้ว่าแม่ยายนั้นแกเกลียดผมมาก ไม่ค่อยถูกชะตากัน แต่แล้วอยู่ๆแกก็มาขอความช่วยเหลือจากผม ก็เป็นช่วงนี้แหละที่ผมกับแม่ยายได้ปรับความเข้าใจกัน จนเกิดมีความสัมพันธ์ต่อกัน โดยที่ลูกสาวของแก ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของผมไม่รู้เรื่องเลย รวมถึงคนอื่นๆในครอบครัวด้วย ผมกับแม่ยายติดต่อกันราวเกือบปี ผมก็ตัดสินใจเลิกติดต่อกันโดยเด็ดขาด โดยผมถอยตัวเองออกมาจากชีวิตของแม่ยาย พร้อมๆกับที่อดีตภรรยาผมได้แต่งงานใหม่กับชาวต่างชาติ และกำลังจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ นับจากที่ผมเลิกติดต่อกับแม่ยาย จนถึงเวลานี้ก็สามปีแล้ว แต่ไม่รู้เป็นอะไรผมอดคิดถึงแกไม่ได้ วันนี้ก็เช่นกันผมนึกถึงแม่ยายอีก ก็อยากจะขอเล่าเหตุการณ์ ในบางช่วงที่ติดต่อกับแม่ยายให้ฟังกัน ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง มีเรื่องที่แม่ยายมาหาผม ขอให้ผมช่วยเหลือเรื่องเงินที่แกเป็นหนี้นอกระบบ เป็นเงินหลายบาทอยู่ก็เกือบเกือบแสน แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลัง มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมคงไม่กล้าที่จะทำเรื่องแบบนั้นอีกเป็นแน่ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าผมปล้ำแกนะครับ มันไม่ใช่เลย ผมเพียงแต่แสดงออกบางสิ่ง ให้แกได้เห็นบางอย่างเท่านั้น เรื่องก็มีอยู่ว่าวันนั้นผมได้ไปหาอดีตภรรยาผม ที่บ้านแม่ยาย จำไม่ผิดน่าจะไปเรื่องเกี่ยวกับสินสมรส อดีตภรรยาผมไม่อยู่บ้านอยู่แต่แม่ยาย ตอนที่มาถึงทีแรก แกถามผมว่ามาทำไม แถมยังต่อว่าผมอีกประมาณว่าเลิกกับลูกสาวแกแล้วจะมาทำไมอีก และตอนนั้นผมกับแม่ยายก็ไม่ค่อยจะถูกกันด้วย แกก็คงคิดไม่ถึงว่าผมจะมาหาถึงที่บ้าน ผมพยายามพูดดีกับแม่ยาย แต่แกก็ยังพูดต่อว่าผมอีก ผมจำได้แม่นเลย วันนั้นสภาพอากาศเหมือนฝนจะตก เมฆตั้งเค้ามีลมพัดตลอดแต่ไม่แรงนัก แล้วฟ้าก็เริ่มมืดอย่างเร็ว ลมพัดแรงขึ้นแรงขึ้น ต้นไม้ข้างบ้านถูกสาย ลมพัดโอนเอ็นไปมา ใบไม้เศษผงปลิววนไปทั่ว เสียงบานหน้าต่าง ถูกลมพัดกระแทกกับวงกบดังปังๆแม่พายุมาแน่เลย เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดหน้าต่างให้นะครับ ผมพูดไม่ทันขาดคำฝนก็โปรยปรายลงมา เสียงอดีตแม่ยายร้องบอก ไม่ต้องหรอกฉันจะไปปิดเอง แล้วแม่ยายแกก็รีบขึ้นบ้าน ไปปิดหน้าต่างที่ดังอยู่ด้านชั้นบน ฝนเริ่มเทลงมาหนักขึ้น เสื้อผ้าที่ตากอยู่ ตรงราวตากผ้าเริ่มจะเปียก ผมจึงรีบไปเก็บ เพราะมีตะกร้าผ้า วางอยู่ตรงหัวบันได พอผมเก็บเสร็จก็รีบยกเข้าบ้าน ยังไม่ทันเดินถึงประตู ได้ยินเสียงอดีตแม่ยายพูดขึ้น ตายจริง เสื้อผ้าเปียกหมดแน่ พอผมเข้ามาในบ้าน ก็เห็นแกกำลังรีบสาวเท้า จะเดินออกไปเก็บเสื้อผ้า เราสองคนก็มาเจอกันพอดี ผมเอ่ยขึ้น ผมเก็บมาให้แล้วครับแม่ อดีตแม่ยายพอแกเห็นผมกำลังยกตะกร้าเสื้อผ้าเข้ามา แกทำสีหน้าเขินๆเหมือนอายๆ สายตามองไปยังผ้าที่อยู่ในตะกร้า ที่ผมถืออยู่ในตอนนี้ ผมไม่ทันได้สังเกต หรือดูว่าผ้าที่เก็บมามันเป็นยังไง ผมจับมันรวบๆแล้วยัดใส่ เสื้อผ้าเยอะมากจนมันล้นขอบของตะกร้า ผมต้องเอาปลายคางกดทับผ้าเอาไว้ ไม่งั้นมันจะหล่นออกตะกร้าแน่ รู้สึกแค่ว่าผ้าด้านบนที่อยู่ได้คางผมนั้น เป็นผ้าเนื้อบางนุ่มๆ และมันถูกแขวนไว้เป็นพวงๆ โดยมีที่หนีบเอาไว้ ขณะที่ผมกำลังเดินเข้ามาใกล้ตัวแม่ยาย ทีแรกแกทำท่าจะเข้ามารับตะกร้า แต่ก็ต้องชะงักไว้ เพราะว่าพวงผ้าที่อยู่ด้านบนสุด ใต้คางผมที่กำลังกดทับไว้ มันกำลังเลื่อนจะตกลงจากตะกร้า ผมเลยต้องกดเม้มคางลงไปอีก ให้มันแน่นขึ้น แล้วทีนี้ทั้งคางและปากผม จนถึงจมูกมันจมลงไปเนื้อผ้า เมื่อสายตาผมได้มองต่ำลงมา จนเห็นเนื้อผ้าด้านบน ผมรู้ทันที มันเป็นชุดชั้นในส่วนล่างของผู้หญิง และแน่นอน มันไม่ใช่ของใครอื่นไกล ของแม่ยายผมนั่นเอง มันมีกลิ่นหอม ของน้ำยาปรับผ้านุ่ม ผสมกับกลิ่นบางอย่างที่คุ้นเคยจางๆ ซึ่งอดีตแม่ยายตอนนี้กำลังหน้าแดงจนผมเห็นได้ชัด แม่ยายแกจึงรีบหันหลังกลับ แล้วเดินเข้าห้องนอนทันที พร้อมกับเอ่ยขึ้น เอาวางไว้บนโต๊ะนั้นแหละ แล้วเธอก็รีบกลับไปได้แล้ว พอผมวางตะกร้าลง ก็เดินออกมา หมายจะออกจากบ้าน พอมาถึงประตูก็เห็นว่าฝนยังตกหนักอยู่อีก ผมจึงปิดประตูบ้านแล้ว กลับมานั่งตรงโต๊ะที่วางตะกร้าไว้ พอผมนั่งได้สักครู่ ฝนก็ยังไม่หยุดแถมมีเสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่าอยู่ไม่ไกลนัก ผมนั่งมองอะไรไปเรื่อย แล้วหันมาที่ตะกร้าผ้า สายตาผมก็เห็นพวงชุดชั้นในวางอยู่ด้านบน ผมเลยนึกขึ้นได้ว่า ที่แกไม่รับตะกร้าจากผม ก็เพราะคงอาย ที่เห็นผมเอาคางกดกางเกงไว้ จมูกก็สูดดมกลิ่นเข้าปอด ส่วนปากนั้น ก็อยู่ชิดติดกางเกงในเข้าอย่างเต็มๆมิน่าแกถึงสะบัดหน้ากลับเข้าห้องทันที ใจหนึ่งก็อดตำหนิตัวเองไม่ได้ ที่ทำลงไปโดยไม่ได้เจตนา มันเป็นไปโดยธรรมชาติกะว่าเดี๋ยวถ้าแกออกมา ผมจะขอโทษแก จนฝนหยุดตก แม่ยายผมก็ยังไม่ออกมา จากห้องนอนของแก ผมก็กลับออกมาโดยไม่ได้ลา หลังจากนั้นไม่นานเดือนกว่าๆแม่ยายก็มาหาผมที่บ้าน พร้อมกับขอความช่วยเหลือ ดังที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้วในข้างต้น ที่ช่วยเรื่องเงินกู้นอกระบบนั่นแหละครับ